สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเด่นบนสูตรที่3นะครับสูตรที่3สูตรนี้ใช้ หลัก10นะฮะ หลัก10หน้าครั้งที่1นะครับ หลัก10หน้านะครับข้อ1นะครับ บวกกับ หลักหน่วยนะครับ หน่วยหน้านะครับ ครั้งที่2นะครับบวกกับหน่วย ท้ายนะครับครั้งที่1นะครับ เท่ากับ เด่น3ตัวนะครับทุกท่าน เด่น3ตัว เด่น3ตัว <coughs> เด่น3ตัว มา1 ถึง 2ตัวนะครับ งวดแรกเลยนะฮะ1 6 4นะครับ6 4 0 0 8 5นะฮะ 6 6 1 7 2 6 1 4 5 7เราใช้หลัก10หน้านะครับหลัก10หน้าครั้งที่1นะครับก็คือ6นะฮะ บวกหน่วยหน้าครั้งที่2คือ0นะครับบวก หน่วยท้ายครั้งที่1คือเลข5นะครับ เอาได้11นะครับได้11เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข1บวกเพิ่มไป1ได้2 2บวกเพิ่มไปอีก2ได้4นะครับเด่นบนของเรางวด ต่อไปนะครับก็คือ1 2 4นะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก5 2 2นะครับทุกท่าน5 2 2นะฮะ5 2 2เข้าที่เลข2นะครับ นี่ฮะ นะครับ เด่นบนนะครับ งวดต่อมา หลัก10บวกหน่วย บวกหน่วยนะครับได้1บวก1บวก7นะครับ เท่ากับ9นะครับ9บวก1ได้10คือ0 0บวก2ได้2นะครับ ตัวนี้บวกเพิ่มไปนะฮะ บวก1บวก2นะครับ ได้เด่น902นะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก924นะครับงวดนี้ก็เข้าที่เลข9กับเลข2นะครับทุกท่าน ต่อมา หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1คือเลข3นะครับ หน่วยคือเลข3และหน่วยท้ายครั้งที่1คือเลข5ได้3บวก3บวก5นะครับ ได้11นะครับ11เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข1บวกเพิ่มเป็น1เป็น2 2บวก2ได้4นะครับ เด่นบนของเรางวดต่อไปคือ1 2 4นะครับงวดต่อมา ผลรางวัลออก5 4 1นะครับทุกท่าน งวดนี้เข้าที่เลข1กับเลข4นะครับ2ตัวนะฮะ ต่อมา หางวดต่อไปนะครับเด่นบนงวดนี้ได้เลข1นะครับหลัก10หลักหน่วยเลข2และ หน่วยท้ายข้อ1คือเลข0ได้1บวก2บวก0นะครับ1บวก2บวก0ได้3นะครับตัวแรกตัวที่2บวกเพิ่มเป็น1เป็น4 4บวกเพิ่มไป2เป็น6ได้3 4 6นะครับเด่น บนในงวดถัดไปนะครับงวดต่อมาผลรางวัลออก7 7 4นะครับทุกท่านก็เข้าที่เลข4นะครับงวดนี้ อันนี้เข้าที่9กับ2นะครับอันนี้1กับ4นะครับ ตัวนี้เข้าที่เลข4นะครับตัวเดียวนะครับ เรามาดูต่อไปครับ ต่อไป หลัก10คือเลข3หน่วยหน้าครั้งที่2คือเลข4หน่วยท้ายครั้งที่1คือเลข5นะครับได้3บวก4บวก5เท่ากับ 12 นะครับ เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข 2 2 บวกเพิ่มเป็น 1 เป็น 3 3 บวกเพิ่มอีก 2 เป็น 5 นะครับ ได้เด่น 2 3 5 นะครับ เด่นบนในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก 2 2 7 เข้าที่เลข 2 นะครับงวดนี้เลข 2 นะฮะ ต่อมา หาเด่นบนในงวดถัดไปนะครับ ใช้หลัก 10 หน้าครั้งที่ 1 คือเลข 5 นะครับ บวกด้วย หน่วยหน้าครั้งที่ 2 คือเลข 2 บวกด้วยหน่วยท้ายครั้งที่ 1 คือเลข 7 นะฮะ ได้ 5 บวก 2 บวก 7 เท่ากับ 14 นะครับ 14 เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข 4 นะฮะ 4 นับเพิ่มเป็น 5 5 บวกเพิ่มไปอีก 2 แต้มได้ 7 นะครับ ได้ 4 5 7 นะครับ เด่นบนในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก 403 นะครับ 403 เข้าที่เลข 4 นะครับ งวดนี้เลข 4 นะครับ ต่อไปครับ หาเด่นบนงวดต่อไปนะครับ หลัก 10 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 คือเลข 5 นะครับ หน่วยหน้าครั้งที่ 2 คือเลข 5 แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่ 1 คือเลข 0 นะครับ ก็จะได้ 5 บวก 5 บวก 0 นะครับ 5 บวก 5 บวก 0 ได้ 0 นะครับ ได้ 10 10 หรือ 0 นะครับ 0 บวกเพิ่มเป็น 1 ได้ 1 นะครับ 1 บวก 2 ได้ 3 นะครับ เด่นบนของเรางวดต่อไปคือ 0 1 3 นะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก 9 3 8 นะครับทุกท่าน 9 3 8 ก็เข้าที่เลข 3 นะฮะใช่ไหมฮะ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่ 16 มีนานะครับ 16 มีนาคม 16 มีนานะครับ เราใช้หน่วย 3 ตัวหน้านะครับ หลัก 10 หน้าครั้งที่ 1 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 คือ 2 9 4 นะครับ 294 นะฮะ แล้วก็ หน่วยหน้าครั้งที่ 2 นะครับ ก็คือ 328 นะครับ 328 แล้วก็ ท้ายครั้งที่ 1 คือ 5 9 7 นะครับ ทีนี้ได้แล้วก็มา แล้วก็มาตามสูตรนะครับหลัก10คือเลข9หน่วยคือเลข8นะครับและหน่วยคือเลข7ได้9บวก8บวก7นะครับวันนี้9บวก8เป็น17 17บวก7ได้24 24เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข4นะครับ4นะเพิ่ม1เป็น5 5บวกเพิ่มไปอีก2ได้7นะครับ ก็จะได้เด่น3ตัวบนในงวดถัดไปนะครับก็คือ4 5และ7นะครับก็มารอผลนะครับทุกท่านงวดวันที่16 มีนานะครับมางวดนี้นะครับรอผลนะครับ รอผลนะฮะ16 มีนา2563นะครับว่าจะมาตัวไหนอย่างไรนะครับ จะวินหรือไม่วินนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีโชคทุกคนนะครับโชคดีครับ